อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามิสนิ สัพเพ ปิอันตรายามิมหิสุขยังปภาการังเอตังภเวทปะทังมหาราชาจา มายาคันธาภูมหิติโกโสปิตุมเหโรคเยนะสุเขนะจาทังขีนายนะสุเขนะจาอุนเตาอาเวจาพิสาภาคี เอกุเวโรปีมหายโสโสปิตุมเหอนุราเวรวิรัต เป็นสัตตมี พระเจ้าใหญ่อินทรนิมิต ให้มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์บหิทธิฤทธิ์ บัดนี้ มีคุณอัชราโพธิสุนทร และคุณจุฑารัตน์ทองภูพร้อมด้วย ญาติพี่น้องชาวบ้านดงมะรี
สาธุสาธุ ก็ยืนเว้าอยู่ห่างๆผู้เดียวคือผู้ขาเนี่ย ก็อาจจะออกเอาออกแน่จักหน่อยก็ได้มันหายใจบ่ทันแต่ว่าเฮายิ่งอยู่ใกล้กันยิ่งอะไรต่างๆก็ ขอให้ นะครับ
เกศพระเศียรอันถือว่าเป็น สุดยอดนะครับ ท่านไหนที่ทำอะไรยังไม่สำเร็จวันนี้ต้องสำเร็จนะ สิทธิกัมมังสิทธิกิจจังสิทธิลาโภเรียกว่าพระบริสุทธิคุณ อันที่สามเรียกว่าพระปัญญาธิคุณที่พี่น้อง ซึ่ง ใน เขาเดิมของพระพุทธศาสนานั้นมีพระธรรมกับพระวินัยนะครับ
บ่แต่ว่า แม่นยากบ่ได้ก็ต้องมาเด้ครับ งาน
ส่วนดอกไม้แจกันนั้นเปลี่ยนพระ
รอพระนะ วางศิลาฤกษ์ ประเพณีวัฒนธรรมเฮาไว้เพราะว่าศาสนาพุทธเดี๋ยวนี้มันกำลัง
ความมีสุขที่ราชการสถานทั้งหมด
คน ศาสนาอื่นเฮากำลัง
หล่อทุกท่านจะได้หล่อพระเกศ
พาพี่พาน้องกับผู้ใหญ่บ้าน ได้บุญครับ
หล่อพระเศียร
บ่มันได้บุญธรรมดาเด้ครับคนสร้างพระ
หล่อจอมหล่อพระปัญญาธิคุณ
สร้างพระ
พระบริสุทธิคุณพระ
ยก วางศิลาฤกษ์
คุณ
ศาลานั่นศาลานี่มันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆแหม
วันนี้หลวงพ่อท่านถามก็รู้เลยว่าโอ้โห
ยกซ้อฟ้าจังซี่ 10 ปี4ชาติเฮาก็บ่ได้ยกเด้แม่นบ่ครับ
อีกสักครู่นะครับ อยู่ใกล้ต้น อันนี้มันต้นไห้บ่ ต้นไห้
อีก 5-6 นาทีอาจจะอีกคอย เตรียมไว้เตรียมไว้เลย นะไปเรื่อยๆนะครับยื่นต่อไป ยื่นต่อไป ตรงบันไดก็ระวังด้วยนะครับตรงบันได พระเจ้าใหญ่อินทรนิมิตนะครับ ถังแรกเป็น เอา ใส่ถัง นี่นะ นี่นะ พระเจ้าใหญ่อินทรนิมิต ให้หลวงปู่ นะครับ เป็นสุภโลก เอาใช่ นะครับแหวนเส้นสุริให้พระเดชพระคุณได้อธิษฐานจิตนะครับขอบุญบารมีจงทันทรัพย์ทันสำเร็จ เรียงไปเรื่อยๆนะครับสาธุชนทั้งหลาย
นางลงนางลงมันสนเทิงอ่ะ
ขอเอาละครังด้วยอีกค่ะ เออ ครับเรียงไปเรื่อยๆนะครับส่งต่อ ศรัทธาสาธุเด้อส่งต่อให้พี่น้อง นะครับส่งต่อให้พี่น้องได้อธิษฐานกัน โอ้ พระเกศ นะครับ เหมือนสายบุญ นะครับเป็นเหมือนสายบุญไหล ทาง หลวงพ่อ
ทางซ้าย
ปทาคินาเนกตวานะปทาคินาเนปโพธิยา อายานานันทิวันตโน เอเสเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธ ของละข้างกับใส่เลยเด้ออีพอเด้อ ครับ และเป็นการส่งสัญญาณ ให้ชื่อให้เสียงดังก้องกังวาน นะครับบุญบารมีปกปักรักษาลูกเต้าเล่าหลาน เด้ออีพอเด้อ นะครับ ท่านผู้ในการโรงพยาบาลค้อวังท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร ก็มาร่วมในพิธีด้วยขอได้เป็นบุญด้วยกันเด้อครับท่านผอ. ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร นะครับบุญนี้ท่านสำเร็จแล้วและจะสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับยังศรัทธาไทยให้เป็นไป สาธุสาธุ ขอพระอินทร์จงชื่นชมขอพระพรหมจงโมทนา
ท่านในกรุงเทพเด้อนี่
ลาลาร้อยจะมาจะได้สมปรารถนา
ได้ยินบ่ล่ะ มาจากกรุงเทพ
แก้วแหวนเงินวังไหลนองเนืองมา เหมือนสายธาราหยาดไม่ขาดมือ นะครับขอให้มีราศีทุกที่ทุกสถานนอกบ้านในบ้านผู้คนนับถือ ยศศักดิ์โสพลผู้คนเลื่องลือเกียรติก้องระบือด้านคุณความดีขอให้มีกำลังดังพญาช้าง สาร มีจิตใจกล้าหาญดังพญาคชสีห์ผิวผ่องเยาว์ใจไร้โรคราคีตลอดทั้งปีมีสุขสำราญจ้า เอาไปเรื่อยๆได้ที่แล้วเอาไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จปูนแล้วเดี๋ยวหันหน้าเข้าสู่ประรำพิธีได้เชิญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจะถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ในพระเกศพระเจ้าใหญ่อินทรนิมิต ครับ เอาไปเรื่อยๆนะครับ บุญนี้บ่มีไผคันแจกบ่หันแจกออกได้คือไม่พากลาง นะครับคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาจังยิ้ม บอกกันไปกินของเขาคุณผู้บ่กินนะครับวันนี้เป็นวันดีแล้ว 9 เมษายน 2565 นะครับ ก็ว่าต้องการเชื่อในรถ องค์สัมมาสัมพุทธ
นะสัทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพสัทธาโสเทภวันตุเต
ลังกองเด้อแล้วหลังงานเฮา นะครับเว้านัวหัว